เอาเอามาเอาขึ้นมาทางใต้แล้วนะ
พระอาจารย์มากลับอะค่ะ
ครับครับขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อแม่เอ้ยเดินทางปลอดภัยคือเลขอันนี้ออกเรามาโลดเด้อแม่
จ้า
อยู่อยู่ทางไหนก่อ
จังหวัดเลยจ้า
เอ้ยแม่มากับไผ
มากับยายตั้ม ยายตั้มรถทัวร์ค่ะ
โอ้ มานำโมมานำไอ้หมู่แม่นั่นโอ้โอ้ เอาเอา คือพากันเงียบแบบคือบ่ถามลูกแน่
ถามว่าลูกว่าลูกค่ะบอกเก่ง
เอามานั่งใกล้ๆพี่มาแม่มาอย่าไปนั่งไกลแดดพุ่น
เป็นเลย น่าจะ
ครับ
เป็นผู้งวดก่อนบ่
เอาชัดชัดดีพอ
ครับผม
แม่น งวดนี้งวดนี้เอารถเด้องวดนี้อย่าว่าบ่เอา
ครับครับครับเอาเอาแท้ไปนี่ผมจะเอาเลยล่ะผู้ใหญ่บ้านบ่ต้องมาเบิ่งหน้า
แม่น อย่าว่าบ่เอา
เดี๋ยวจะเสียใจว่าพระอาจารย์
แม่นถ้าบ่เอางวดนี้สิไปเอางวดใดแม่
ตรงใจซื้อไว้แล้ววันนี้เจ็ดสอง
มาเก็บสองบ่แม่
ซื้อไว้ก่อนหาแล้วก่อนนี่มา
อ๋อ
พอเดี๋ยวมันตก แต่ว่าอ่านแล้วได้ค่ะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
แม่นอย่า อย่าลืมเจ็ดสองแปดเจ็ดแล้วก็แปดสอง แปดศูนย์นั่นล่ะเลขสี่คู่น่ะเขาตัดเลนน่ะ แต่แต่ว่าจากให้ลูกเน้นให้ดีน่ะคือวันที่สิบห้าตอนเช้า ลูกจะเน้นให้เพราะว่าลูกได้ตัวเลขมาลูกจะเสี่ยงอีกสามคืน เออถ้าลูกเสี่ยงอีกสามคืนถ้าลูกฝันดีฝันนั่นเนี่ยลูกจะบอกเลยว่ามีหน้าขายหน้ามีเฮี้ยนขายเฮี้ยน เอ้ยเฮี้ยนมันต้องขายมันสิบ่มีหม่องอยู่ <laughs> ขายตาหน้าว่า
ต้องเบิ่งใน YouTube มันเหรอคะ
อันนี้ ก็การยูทูบมาลูกก็สิได้บอกเพิ่นก็สิย้ำให้
มาอยู่ค่ะหลวงพี่
มาเนาะ
ค่ะ
มาเอามาเอา
พลาดบ่ได้ครับ
เนี่ยแม่ก็ทักทักขอลูกมาโลดทักขอลูกมาโลด ลูกจะบอก
ครับ
เออถ้าโยมพ่อโยมแม่คนใดที่ว่าบ่อยากกลับอยากนอนอยู่วัดน้ำลูกนี่น้ำปูนี่ก็ได้คือกันเออลูกจะมีหม้องนอนให้ ของแม่บ่ได้กลับดอกไฟไฟบ่ไฟบ่ติด
จะบอกจังสั้นมันที่ว่าได้กลับที่นี้
เอาโดน ทางไอ้นั่นเป็นนั่นจะได้รับซองประปาไปซอยลูกของแม่ทางโคราชน่ะ
โอ้อันเอาไปก็เดินเนาะไปแบ่งกันแจก
แม่นไปบอกบุญไทบ้านเฮามาเฮ็ดพระใหญ่มาเฮ็ดถนนซอยลูก สร้างอานิสงส์นำกัน นั่นน่ะแม่แม่จะเอาเท่าใดแม่เอาโลด มันเป็นมัดมัดมัดละสิบ มัดละสิบ คือเราเฮ็ดต้นเงินต้นเงินมาแห่น้ำเพิ่นนะแม่ แต่ผ้าป่าวันผ้าป่าวันที่สามสิบเอ็ด ครับผ้าป่าวันที่สามสิบเอ็ด
เดือนไหนครับพระอาจารย์
เดือนเดือนนี้ละพอ วันที่สามสิบเอ็ดเดือนธันวานี่ล่ะ
อ๋อ ครับสามสิบเอ็ดธันวา
ครับใส่ปีใหม่พอดีเฮ็ดบุญปีใหม่ ว่าว่ามาเอาของดีแม่ ครับครับพอครับปูครับครับครับ อัธยาศัย
ทรงปูบ่ครับ
มักน้ำบ่แม่ มาตัวไหน โอ้เนาะบ่นั่นมันคือมาตรงความฝันกันแท้ตีกันอยู่แล้วตีกันอยู่ยกยกแม่ ตีกันอยู่ยกยก ก็ไปขอปูปูเพิ่นมาตัวนี้ซ้ำ โอ้ย ยังไง แม่น ไป แจกกันแม่ไปบอกบุญน้ำบ้านเฮาเราเฮ็ดต้นเงิน มามาซอยลูกสร้างซอยปู่สร้างแม่ แม่นปีใหม่มาบ่ได้ก็ส่ง แม่นแต่ว่าถ้ามาได้ลูกอยากให้มาแห่ต้นเงินน้ำเพิ่น มาแห่ต้นเงินน้ำเพิ่น
มันยากเด้ปีใหม่ ลูกเต้ามันสิมาหา ก็รับเฮ็ดอาหารเนี่ยเขายังแต่ค่ะ
โอ้ครับ
ครัว
เอาบ่มาเป็นแม่ครัวอยู่วัดให้แน่ว่าซั่น
เราเดี๋ยวที่ได้มาแท้ๆล่ะ ได้มาแท้
ครับ
ได้จดตัวเลขคุณบ่ ได้จดตัวเลขแปดเจ็ดสองบ่
เอาแต่ละโยมโยมพอดีว่า แล้วแม่แม่อย่างว่าแม่ครูแต่โยมพอดีว่าเพิ่นฝัน ฝันผู้ใดไปบอกก่อน
พุ่นพุ่นไปเอิ้นมาหาปูเนี่ยไปเอิ้นแล้วมาหาปูเนี่ย
บ่
แล้วเมียแล้ว
เพิ่นไปส่งแม่ยายบางอยู่จ้ะ
โอ้ไปแล้วบ่
จ้ะเพิ่นไปส่งแม่ยายบางอยู่ตรงปากทางวัดพระแท่นน่ะจ้ะ
โอ้
เดี๋ยวเพิ่นก็กลับมา
โอ้
นั่งนำในเด้อ ไอ้บุญธรรม
ครับ
งั้นว่าข้างๆไปก็ได้
ครับ
มักนำบ่
มาก
ตรงใจเป๊ะ
จำจำความฝันลูกเว้าอยู่นี่ได้บ่
จำได้
พ่อไปขอปูพ่อไปขอปูบัดนั้นว่ามาได้ตรงกับความฝันอีก
ป่าบ่ ค่ะ
เพราะว่างวดงวดเมื่อกี้เนี่ยงวดเมื่อกี้ลูกฝันว่าลูกได้หอบกุ้ง หอบกุ้งลูกได้ตีสมมติว่ามื้ออื่นลูกจะทำพิธีขอของงวดเมื่อกี้
อาจารย์
ยามคืน
ผมกลับได้
ครับครับปูเอาเดินทางปลอดภัยบ่พักน้ำกันบ่ โอ้ครับครับ ครับครับ
ปูจะไป
อยู่เมื่อกี้ลูกฝันก่อนจะทำพิธี
ร้อยเอ็ด
ฝันว่า
นี่
ได้หอบกุ้ง
อ๋อ
เราได้ตีใส่เก่าหนึ่งเลย เราไปขอปูก็ได้เก่าหนึ่งอีหลี และ แม่นแล้วงวดนี้ลูกฝันเมื่อคืนนี้ ฝันว่าลูกได้ไปตักตักเอาปลา แต่ปลามันบ่มีเกล็ด สวิงมันเป็นสวิงมันสวิงกลมๆมันก็เป็นศูนย์อยู่แล้วเนาะ ไปตักเอาปลาบ่มีเกล็ดตีบ่ยากก็คือแปดศูนย์น่ะ บ้านนี้ ลูกไปขอก็ได้แปดศูนย์
ปูเพิ่นก็บอกแบบนั้นเลยพระอาจารย์
แม่น
ครับ
เออมันคือจังหวัดเมื่อกี้เลย แปดศูนย์นี่สำคัญ เออ ถ้าเจ็ดสองมันดังดังหลายมาแห้งเท่ากับเอาเท่ากับเอาแปดสองหรือแปดเจ็ดก็ได้ แม่นถ้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองมันอั้นเราก็ซื้อแปดเจ็ดแปดสองแต่ถ้าอยากให้ลูกเน้นให้ดีคือวันที่สิบห้าให้ลูกเสี่ยงอีกสามคืนลูกจะบอกรถว่าขายหน้าเออขายหน้าเลย
แต่พวกแม่บ่มีนะ
แต่ขายบ่มีหน้าก็ขายให้ก็ได้แม่เออขายให้
เขา
<laughs> สิบห้าสิบห้านี่ลูกจะเน้นให้ตอนเช้าเด้อฉันเช้าแล้วลูกจะเน้นให้
แค่แนวทาง
เออถ้าแม่อยู่ใกล้น้ำนี่ก็มาหาลูกก็ได้
เอานี่แหละใกล้ๆพ่อเลย
เออเป็นหยังลูกคืออยากให้ได้เพราะว่ามันใกล้จะปีใหม่แล้วเออจะได้พากันมีเงินเที่ยวปีใหม่เงินกินเงินท่านใส่ปีใหม่กัน ปู่เพิ่นให้คักอยู่เด้อแม่เอ้ยอย่าว่าบ่เอากันยามว่านั่นพ่อเลขออกเรามาฮ้องว่าเจ็บท้องลูกอยากให้อยู่โอ้ยโอ้ยอยู่นี่โอ้ยจักสิว่าจังใดนำว่าลูกก็จนว่าสิให้ลูกไปจับมือเขียนให้พุ่นบ่จนว่าจั่งซี้เลขเลขมันบ่หลายโตแม่เลขมีซ้ำนี่เออเลขมีซ้ำนี่พากันเอาเด้อแม่เอ้ยโยมพ่อโยมแม่ เอฟ ซี แอดมินหรือโยมพ่อโยมแม่ทั้งไกลทั้งไกลคือกันเอองวดนี้เป็นงวดที่สี่แล้วลูกมั่นใจเอาว่าเกินร้อยก็ได้ว่าเลขเข้าแต่อยากให้มั่นใจเอาพันเปอร์เซ็นต์นี่คือวันที่สิบห้า
สิบห้า
เออ
บัตรตั้ง
เสียงสามเมื่อบอกค่ะพระอาจารย์
แม่ลูก แม่ลูกจะเสี่ยงสามมื้อ
เสียงสามมืออ๋อ
จนลูกมั่นใจมั่นใจว่าจนได้บอกขายหน้าซื้อแม่
ค่ะ
คือจังงวดสามงวดที่ผ่านมาลูกบอกขายหน้าซื้อเลยนะเอองวดนี้ก็ให้ลูกเสี่ยงอีกสามคืนเออพอได้ตัวเลขแล้วลูกจะเสี่ยงแล้วจะเน้นให้พร้อมเออจะเน้นให้พร้อม
ปู่เคยเปลี่ยนตัวเลขอยู่บ่ครับ
ถ้าเราเปลี่ยนเราจะบอก
ครับ
ถ้า
อีกสามมื้อจั่งซี้บ่ครับ
แม่นอีกสามมื้อถ้าลูกเสี่ยงนี่ถ้าตัวเลขเปลี่ยนเราจะบอก
ครับ
แต่ว่าที่ที่ผ่านมาสามงวดนี่คือคือเราบ่เปลี่ยน
บ่เคยเปลี่ยนเลยแม่นบ่ครับ
แม่นบ่เปลี่ยน
ครับ
บ่เปลี่ยนแต่งวดนี้ก็คิดว่าจะบ่เปลี่ยนเพราะว่าเราให้แล้วคือให้เลย
ครับ
เราจะบ่เปลี่ยนแต่เราบอกได้ว่าออกพรรษาเราไปกองฉลากได้
ครับ
เออโยมพ่อโยมแม่เชื่อในบารมีปู่เพิ่นโลดเพราะว่าบารมีเพิ่นสูงลูกก็แค่ผู้นำมาบอกโยมพ่อโยมแม่ต่อเพื่อว่าจะสร้างบุญสร้างบารมีให้โยมเอ้ยให้องค์ปู่เพิ่นองค์ย่าเพิ่นซื่อๆเออ
สาธุพระอาจารย์
สาธุครับอาจารย์ครับเขียนให้นะครับผม
เขียนให้เบิ่งอีกแน่จ้า
เขียนให้เบิ่งอีกนะครับผม
เขียนให้เบิ่งอีกบ่
ลายมืองามๆนะ
จ้าของก็มาบ่
ครับผม
โอ
ตัว้ใหญ่ๆวงกลมแดงๆนะครับผม
เป็นยังไงเนาะ
อ่ะ พระอาจารย์เขียนกับมือนะครับ
แปด
แปดเจ็ดสองกับแปดศูนย์นะครับ
ชัดชัดบ่
ใหญ่ครับชัดเจนนะครับแปดเจ็ดสองกับแปดศูนย์นะครับผม
โอ้
ค่อยๆ
แม่เพิ่นจองตะกรุดไว้แล้วเพิ่นจะกลับ
เอ้ากลับอยู่บ่แม่
แปดศูนย์นะครับผม
โอ้
แปดศูนย์นะคะ พระอาจารย์เขียนให้เบิ่งอีกพออยู่ข้างในนะห้ามบ่ได้เห็นเพิ่นเขียนบ่เห็นลายมือพระอาจารย์
สามตัวตัดเล่นนะครับ
แม่น
ตัดเอานะครับ
แปดสองเจ็ดสอง
อาจารย์มาไกลก็เขียนให้สักใบนึงเอาไปสุรินทร์
จะ
ไปสุรินทร์ได้
มาไกลๆเอาไปสุรินทร์
ไปสุรินทร์เหรอ
ครับไปสุรินทร์ต้องใหญ่ๆเลย
ถ้าออกวันนี้จากสุรินทร์มาเลยเด้อพอเด้อ
ครับผมโอ้โน่นนี่นะอาจารย์
ที่มาหานอนนี่แหละบ่ต้องกลับสุรินทร์หรอก
เอาไปกับกาฬสินธุ์น้ำเนี่ยเป็นหยังกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์บอกกาฬสินธุ์
จดไปเรียบร้อยครับตั้งแต่ผู้บ่าวออกมาใหม่
หลวงพี่โตฝัน
โอ้ย
เออ
เอาทั้ง
ครับ
กาฬสินธุ์
สามตัว
ครับ
แม่อย่าได้ลายมือพระอาจารย์
ลายมือพระอาจารย์เลยนะครับโอ้ทำไมมันงามโพด
นะพี่น้องไทยกาฬสินธุ์ต้องมาเรียมหน่อยแท้
นี่บ่เขียนได้นี่บ่แม่
แขน
ครับ
แขนแล้วว่าแขน
แขน
น้อยแข็งๆเนาะ
มันโจกอันใหญ่บ่ทันค่ะ
ครับต้องแบบนี้ถึงจะให้
อ่ะกระดาษหน่อยหันใจใหญ่อยู่เด้อครับเด้อ
แบบนี้
แปดเจ็ดสองกับแปดศูนย์
ขัง ขังวันไกลน้อยแม่ได้มือลูกขังวันไกลน้อย ขังปันตุ้มไหมแม่
สาธุเด้อครูบาเด้อจะได้รวมทำบุญกับครูบานะครับ
ลายเส้นหลวงพี่เด้อเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวลายมือกันหน่อย
กันท่อน